สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลือกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
โดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกก็จะโดนซะแล้วตายแล้วตายแล้วอะไรกันวะ วันแรกที่เจอกันเลยเขาเอ่ยทำมองจ้องตา มองไม่พอยังจ้อให้ฟัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ
ผู้หญิงอยากสวยค่ะ โอ้โห
วันแรกก็เจอสละ
วันแรกก็เจอซะและใต้แน่ใต้แน่
ใต้แน่อะไรกันวะ
อะไรกันวะ
อ่ะเพลงของคุณยุ้ยญาติเยอะนะ
โอ้โห นอกจากจะเต้นเก่งแล้วยังร้องเพลงเพอด้วยนะเราสองคนเนี่ยนะ
ใช่หรือเปล่าถามคนฟังก่อน
แต่ไม่เข้าใจวันแรกก็เจอซะแล้วแล้ววันที่สองไม่เจอแล้วเหรอคะหรือยังไงเออ
<laughs> หมายถึงว่าวันแรกเจอคนที่ใช่อะไรอย่างนี้ไง
พอวันแรกเจอคนที่ใช่แล้ววันที่สองโอ้ยได้มาไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออนะ
อุ้ยตาย
พอไปทำความรู้จักกันอาจจะเอ๊ะไม่ใช่ บางทีแบบแค่เจอหน้ากันตอนแรกก็อุ๊ยใช่อะไรอย่างนี้หล่อดูดี
เออ คิดว่าใช่ อ่า
perfect หุ่นด
พอีรู้จักวันที่สองวันที่สามโอโนถอยห่างออกไปเธออะไรอย่างนี้
เออห่างกันเถอะห่างกันสักพักหนึ่ง
ห่างกันสักพักแหมหลายเพลงมาเลยนะวันนี้นะพี่อิ๋ว
อ่า <laughs> อ่า
เอาละเลิกเป็นพิธีกรกันไหม
ไปร้องเพลงกันเนาะ
เล่นตลกป้องจึงแฮ่
เออ <laughs> หารายได้เสริมหารายได้เสริมนะ
ถูกต้องเลยนั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะไม่ใช่แค่มีแบบเพลงสนุกสนุกแล้วก็ดูเราสองคนแบบอย่างนี้ยังมีเคล็ดลับดีๆ
อ่า
แล้วก็วิธีความสวยความงามดูแลตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าทั้งรูปร่างภายนอก ตั้งแต่หัวจรดเท้านี่นะคะยังเอามาฝากคุณผู้ชมกันเหมือนเดิมเลยละค่ะ แต่ว่าเบรกแรกของเราวันนี้นะคะเราเนี่ยจะบอกว่าพาไปรู้จักกับสาวสวยคนหนึ่ง
ใครคะน้องเบล
ไปถามเขาเลยดีกว่าว่าเขาเนี่ยทำยังไงพี่อิ๋วถึงได้แบบหุ่นดีผิวใสแล้วก็แบบหน้าเด็กขนาดนี้นั่นก็คือสาวนิวเคลียร์หรรษาของเราหวานใจดีเจเพชรจ้านั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้น
ไปฟังวิธีดูแลสุขภาพของสาวนิวเคลียร์กัน
ใคร อยากจะมีแฟนหล่อๆ อยากจะหุ่นดีหน้าใสแบบนี้ถูกต้องเลยค่ะ
เหมือนสาวนิวเคลียร์ใช่ไหม
ไปฟังเคล็ดลับกันเลยค่ะ
ค่ะ
รักษาสุขภาพอะค่ะช่วงนี้นิวมาเน้นกินผักค่ะพยายามกินผักเยอะเพราะเมื่อก่อนไม่ค่อยกินผักแล้วก็รู้สึกร่างกายไม่ค่อยโอเคคุณหมอก็เลยบอกว่าให้กินผักกินอะไรอย่างงี้บ้างค่ะนิวว่าพอกินแล้วก็มันก็ช่วยขึ้นนะแล้วอีกที่สำคัญเลยเนี่ยดื่มน้ำเยอะตอนนี้แบบพกน้ำติดตัวตลอดเลยค่ะเมนูสุขภาพที่ทานประจำเหรอคะจะชอบกินซีซ่าสลัด จะชอบกินซีซ่าสลัดค่ะมันอร่อยมันก็แบบมียังมีขนมปังให้เราอะเนาะนอกจากผักแล้วมีขนมปังมีแบบเบคอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอร่อยชอบออกกำลังกายอะคะไม่ค่อยออกนะแต่อาทิตย์นึงก็จะมีพยายามหาวิ่งบ้างค่ะเพราะว่าที่บ้านมีลู่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยบางไหนก็ว่างก็ดูซีรีส์เกาหลีไปวิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีได้เหงื่อดีในส่วนของนิวนะเพราะนิวก็ขายอาหารเสริมด้วยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็กินของตัวเองมาอย่างเงี้ยนิวว่ามันก็ช่วยนะนิวว่ามันช่วย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้ช่วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเราอยากลดความอ้วนแล้วเราแบบไม่ช่วยเลยเอาแต่กินอาหารเสริมมันก็ไม่ช่วยแต่ถ้าเกิดเราออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็เอาอาหารเสริมมาช่วยดักจับช่วยแบบว่าเผาผลาญมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งช่วยกันทำให้เราน้ำหนักเร็วลงเร็วค่ะค่ะก็ตอนนี้เทรนด์การดูแลสุขภาพมันก็มาแรงนะคะใครที่ตามเทรนด์เนี่ยก็ดูแลสุขภาพกันนะคะจริงๆเพราะว่าอายุของเราอะเนาะมันจะยืนหรือว่าสั้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของเราด้วยการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีดูแลสุขภาพความงามของสาวนิวเคลียร์หรรษา
อืมเขาสวยหุ่นดี
โอ้โห
perfect นะเขาถึงได้แบบว่ามีแฟนเป็นเจ้าบุญทุ่มได้ข่าวว่าแฟนซื้อนู่นซื้อนี่ให้มูลค่าหลักล้านเลยนะน้องเบล
อืม ถูกต้องเลยค่ะก็จะบอกว่าคู่นี้เนี่ยถึงแม้ว่าแบบเออเป็นคู่รักที่วัยเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันนิดนึงแต่ว่าดูแล้วเนี่ยทางดีเจเพชรจ้าแล้วก็สาวนิวเคลียร์เนี่ยคือแบบอายุหน้าตาเนี่ยคือแบบไล่ๆกันเลยเออเอาง่ายๆนะคะเขาก็มีวิธีดูแลสุขภาพให้เขาเนี่ยหน้าเด็กผิวใสแล้วก็รูปร่างหน้าตาดีแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครที่อยากสวยหุ่นดีแบบนี้เนี่ยสามารถนำเอาเคล็ดลับของสาวนิวเคลียร์เนี่ยนำไปใช้ได้เลยไม่หวงอันนี้เนี่ยอืมเอามาบอกกันสำหรับผู้หญิงอยากสวยของเราทุกๆคนเลย
ใกล้เคียงกันค่ะ อืม ค่ะแต่ว่าสำหรับเบรกนี้เนี่ยเราก็มีวิธีในการดูแลสุขภาพจากภายในนั่นก็คือการนอนนั่นเองซึ่งการนอนนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไม่อ่อนเพลียนะคะซึ่งการนอนให้ถูกท่าเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มสุขภาพให้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ซึ่งการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนี้นะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะเมื่อคุณอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีหรือว่าอยู่ในท่านอนที่ไม่เหมาะสมเนี่ยก็อาจจะเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาได้ค่ะคุณผู้ชมคะข้อแรกเลยนะคะเรามารู้จักวิธีการนอนอย่างถูกวิธีนั่นก็คือการนอนในท่านั่งซึ่งรู้การนอนในท่านั่งเนี่ยลักษณะนี้นะคะก็จะยังนั่งอยู่นะคะอันดับแรกก็คือทำให้เกิดอาการปวดต้นคออันนี้คือวิธีของการนอนผิดวิธี
ค่ะ อืม อันนี้คือเอาง่ายๆคือเป็นการนอนผิดท่าเมื่อนอนผิดท่าปุ๊บเนี่ยอาการที่เราจะเห็นได้ชัดเราก็เป็นกันบ่อยๆเลยก็คือปวดคอโอ้ยตกหมอ่นหรือเปล่านอนตะแคงนอนคว่ำนอนหงายหรือนอนยังไง
ใช บางที บางทีง่วงนอนอ่ะนั่งตรงไหนก็หลับตรงนั้นเลย ซึ่งการนอนในท่านั่งเนี้ยก็จะทำให้เราปวดต้นคอปวดหลังแล้วก็เจ็บก้นกบ
อ่า อือหือ
บางคนอาจจะห้อยแขนลงจากพนักพิงของเก้าอี้นะคะ โดยที่รักแร้วางทับอยู่กับสันของพนักเก้าอี้
ค่ะ
เมื่อตื่นขึ้นมานะคะ ก็จะพบว่าแขนชานะคะ จนไม่มีความรู้สึก บางครั้งบางคนเนี่ยอาจจะยกแขนไม่ขึ้นเลยด้วยซ้ำ
รู้ไหมพี่อิ๋วที่พี่อิ๋วพูดมาเนี่ยเบลนอนทุกท่าเลย
น้องเบลหลับได้เหรอ นั่งก็หลับได้เหรอ
พี่อิ๋วเอาเรื่องจริงเลยไหมอยู่ตรงไหนเบลสามารถนอนได้หมดเลย
จริงเหรอ
จริงๆแต่
ไม่ได้ พี่ไม่ได้เลยนะ
จริงเหรอ
ต้องนอนในห้องนอนตัวเอง นอนบนที่นอนแล้วปิดไฟให้สนิท
เนี่ยห้อยแขนลงจากพนักพิงเก้าอี้เบลก็นอนรักแร้วางทับอยู่กับสันพนักเก้าอี้เบลก็ทำทำหมดืแต่ตื่นมาเนี่ยจะบอกว่าไอ้การที่พี่อิ๋วบอกเนี่ยพบทุกครั้งที่นอนแบบนี้เลยนะ
อ ม ใช่ ซึ่งการนอนทับแขนอย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะทำให้แขนนั้นอ่อนแรงลง แล้วก็จะสูญเสียความรู้สึก
อืม
บางครั้งอาจจะรุนแรงถึงขั้นเป็นอัมพาตได้เลยนะ
ค่ะ เบลเป็นนะเคยนอนรู้สึกแบบนอนทับแขนตัวเองรู้สึกแบบมันชาคือมันชาจนแบบต้องให้แบบใครอยู่ใกล้ๆอะนวดให้หน่อยคือแบบนวดแรงๆนวดแรงมากบางทีมันไม่รู้สึกเลยนะพี่อิ๋วก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่นอนละแบบเนี้ยเออเป็นอันตรายต่อตัวเองด้วย
อืม อืม แล้วข้อต่อไป
อือหือนี่เลยสำหรับใครดีค่ะที่นอนดิ้นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นท่านอนที่ดีที่สุดสำหรับผู้ใหญ่เลยก็ว่าได้สำหรับการนอนดิ้นนะคะเนื่องจากได้ปรับท่านอนเนี่ยไปเรื่อยๆในระหว่างที่ร่างกายของเราเนี่ยกำลังพักผ่อนนั่นเองแล้วก็รวมไปถึงนี่เลยเมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะคะจะบอกว่าสังเกตดูนะสำหรับใครที่กำลังดูรายการเราอยู่ตอนนี้เนี่ยพออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะการนอนดิ้นเนี่ยก็จะน้อยลงแล้วก็รวมไปถึงหลับท่าไหนเนี่ยก็มักจะตื่นมาในท่านั้นซึ่งจึงทำให้เกิดอาการชาของแขนแล้วก็ขาหรือว่าบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่แขนขาชานะคะพี่อิ๋วคะยังก่อให้เกิดการหายใจไม่สะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้สึกตัวเนี่ยค่ะก็พลิกแบบพลิกบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปนอนดิ้นนอนอะไรอยู่อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มาดูกันที่อีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าผิดวิธีนั่นก็คือการนอนคว่ำแน่นอนว่าจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยหายใจไม่สะดวกอย่างแน่นอน
อืม ค่ะ
ซึ่งแถมยังปวดต้นคออีกด้วยนะคะ เนื่องจากจะต้องเงยมาจากข้างหลังหรือว่าหมุนไปข้างซ้ายหรือว่าข้างขวานานจนเกินไปทำถ้าจำเป็นต้องนอนคว่ำนะคะ ก็ควรที่จะหาหมอนรองใต้ท้องหรือว่าใต้ทรวงอกเพื่อไม่ให้เมื่อยค่ะ
ค่ะแล้วก็มาดูนะคะสำหรับท่านอนที่คนเนี่ยนิยมที่สุดนั่นก็คือการนอนในท่านอนหงายนั่นเองค่ะข้อดีสำหรับการนอนหงายเนี่ยนะคะคือต้นคอเนี่ยจะอยู่ในแนวเดียวกับร่างกายแต่ว่าคนที่ความดันสูงเนี่ยอาจหายใจลำบากโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจไม่เหมาะกับการนอนหงายเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านะคะไม่สามารถสูบฉีดเลือดจากหัวใจได้เกิดภาวะหายใจติดขัดแล้วก็รวมไปถึงคนที่นั่งเป็นโรคหัวใจเนี่ยจะต้องลุกขึ้นหรือนั่งยืนหรือนั่งแล้วก็ยืนเนี่ยค่ะจึงทำให้สายใจสะดวกเพราะฉะนั้นเนี่ยนอนหงายเนี่ยเป็นท่านอนที่เบสิกมากๆสำหรับมนุษย์เราแต่ว่าไม่เหมาะกับคนที่เป็นโรคหัวใจนั่นเองค่ะนี่ก็เรียกได้ว่า
ค่ะ สรุป
เป็นท่านอนทั้งหมดที่เรียกได้ว่าเป็นการนอนที่ผิดท่าเลย
ผิดท่าแต่ว่าท่าท่านอนที่จะนอนสบายมากที่สุดนั่นก็คือท่านอนตะแคงซ้ายจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดหลังได้สุดท้ายก็คือการนอนตะแคงขวานะซึ่งถือว่าเป็นการนอนที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะแนะนำกันไปแล้วเบรกหน้าเนี่ยความสวยความงามเนี่ยรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ
บอกกันดังๆใจโนี้มีเพียงเธอ บอกกันแบบเบอร์ฉันรักเธอเต็มเหนียว อะเต็มเหนียวไปเลยพี่ อะเต็มที่ไปเลยเธอ จริงจังพอใจใส่ให้เต็มพิกัดไม่ต้องประหยัดนะ